สี่เลยครับ
ที่นั่ง ห้าสิบเก้า หกสิบ นี่ คุณมิวใช่ไหมครับ
ไหนเราเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะไปถึง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆครับพี่ นี่ตอนนี้เราออกบ่ายสองสิบห้าแล้วก็เราจะถึงบ่ายสามสิบเจ็ดนาที
อ่ะก็ไม่นาน ทุกคนแล้วเฉียงพามานั่งรถไฟตอนหน้าร้อนไม่เข้าใจ
คือบนเครื่องนะครับจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่งเยอะมาก แล้วก็เราเจอเพื่อนใหม่นะครับ
But I can um
Here's my new friend. What's your name again?
Malou
Alu
Malou Monroe.
Alu Monroe.
มารูมันโร
เขามาจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศ
ลูกครึ่งบราซิล
ส
แล้วเขาก็เป็นนักแสดงเป็นนักร้องเหมือนกัน
ใช่
ทุกคนถึงแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย นางชวนคุยจน
เออ เมาแป๊บเดียวถึงแล้วนะเนี่ย
หมดเวลาเลย ยังไม่ทันจองโรงแรมเลยอ่ะ โอ้ย bye bye
Bye bye. Au revoir.
สรุปรถไฟเราทันนะครับผม แต่ว่ารถไฟมาแล้ว ยืนเลยเหรอ
ต้องยืน
ยืนชั่วโมงหนึ่งเลยนะ อ๋อ แต่มันก็มีคนลงปะ
ใช่ เร็วเร็วเข้าเลยเดี๋ยวตัว
เอาไง
จะลำบากกันให้สุด พี่ๆเขาดูลุ้นกับเรามากเลย
นี่พี่ๆเขาดูลุ้นว่าทันไหม บางซื่อสองคนครับ ตอนนี้เลยครับ
มันไม่ทัน แบงค์ร้อย ไม่ได้ขายคันนี้นะขายคันหลัง
เขาไปแล้วเหรอ พี่เอาแค่บัตรมา ไม่ทันแล้วเหรอ ตกแล้วเหรอ มันก็ต้องเป็นรอบถัดไปแล้วพี่
ใช่ไม่ขายคันนี้เดี๋ยวเขาด่าบนรถอ่ะ แบงค์ร้อย
อุ้ยเขารอเหรอ ได้แล้ว เขารอปะ <laughs> รถไฟจอดรอเหรอ <laughs> พี่แบบอะต่อนยอนมาก
คือถ้าเราซื้อมาเลยแล้วค่อยมาจ่ายตังค์ทีก็
ฮะ เราต้องยืนตรงไหน เรายืนตรงนี้ก็ได้ครับ โห สุดว่ะ
จริง
คลิปเราสุดว่ะ รถไฟจอดรอ เมื่อกี้มันออกไปแล้วเนาะ
ออกไปแล้วแล้วก็มาจอดรอเราให้เราขึ้นมาทัน
<laughs>
แต่ตอนนี้คือคนทั้งขบวนมอง <laughs> มองแรง
พี่ทำยังไงให้เขารออะ
รอให้ แล้วก็คุยกับเขา
ว่า
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลัง
หยุดรถไฟเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่กำลังจะกลับกรุงเทพครับอะไรเงี้ยบอกว่าได้ได้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้พี่เขาน่ารัก
คือรถไฟเบรกอ่ะ
จริงด้วย
คือนี่ถอดใจไปแล้วนะ ทุกคนตะโกนบอกว่าเออไม่ทันแล้ว
จริง
อยู่ดีรถไฟก็เบรกอ่ะ
รถไฟก็เบรกให้
เฮ้ย เพราะว่ามิวสุประสิทธิ์
ไม่เกี่ยว พี่พี่เป็นคนบอกให้จอดเองไม่เกี่ยวกับผม เหนื่อยก็เป็นชั่วโมง
เฮ้ย เราเจอกันอีกแล้วอ่ะ
ไม่อยากเจอ
<laughs> แรงมากเลยนะ ไม่ได้พูดจริงใช่ไหมที่ลงในที่ลงใน
ช็อต feel
story อ่ะ
ลง story ว่าอะไรเหรอครับ
อย่าชวนอีก
ลืมพิมพ์ว่าอย่าลืมชวนอีก
อ๋อโอเค
พิมพ์ตกไปนิดนึง
เต็มสิบอันนี้ความลำบากนี้ให้เท่าไหร่
ก็ไม่เยอะครับผมสักเก้า
<laughs> จริงเหรอ
ไม่เยอะ
เออถือว่าน้อยนะเก้างั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวหาทริปสิบไว้ให้เนาะว่าเขาก็พูดไปเรื่อยแหละจริงๆเขาก็ enjoy อยู่
เออ เออพูดไปเรื่อยเฉียง ใช่เฉียงน่ารักจะตายทุกคนแต่ไม่มาดีกว่าอยู่บ้านเถอะถูกแล้ว เย้ รู้สึกเหมือนกลับมาจากเขาชนไก่เลย
bye bye รถไฟก่อนเร็ว
เย้บ๊ายบายรถไฟ บ๊ายบายทุกคนนะครับผม รีบปิดบ้าง
เราเราอาจจะไม่ได้เจอกันรถไฟอีกนานเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอนั่งด้วยนะ
ได้
<laughs>
ต่างชาติ คนไทยอะ
ตอนนี้เราได้รูมเมทนะครับ สวัสดีครับ <laughs> เป็นคนไทยป่ะพี่
เอ่อคนไทยครับ
อ๋อ
คนใต้เป็นคนใต้หรือเปล่าหรือว่าไปเที่ยวหรือว่า
ผมเหรอ ผมจะไปสิงคโปร์ครับเหมือนต้องไปลงประดังเบซาก่อน
อ๋อรถไฟ
แล้วก็นั่งไปลงกัวลาลัมเปอร์ แล้วก็นั่งรถบัสไปสิงคโปร์ บ่ายสามสามสิบห้า ตรงเวลาเป๊ะๆเช่นเดิม แต่เรารู้ว่าถ้าเราไปหรือเราทำแล้วมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ครั้งแรกที่ผมดูหนังคนเดียวผมภูมิใจในตัวเองมากเลยนะ เมื่อก่อนน่ะที่เห็นว่าเลเวลหนึ่งกินข้าวคนเดียวเลเวลร้อยปั่นเป็ดคนเดียวใช่ป่ะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกปั่นเป็ดคนเดียวมันง่ายมากเลยอ่ะอืมหรือว่าเที่ยวต่างประเทศคนเดียวก็ไม่ได้ยากอะไร กลายเป็นว่าเราจะหาคนไปเที่ยวด้วยเยอะๆแล้วสนุกอ่ะยากกว่าไปเที่ยวคนเดียวอีกเหมือนเวลาเราไปเที่ยวคนเดียวแล้วเจอเพื่อนใหม่ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเข้ากับเขาไม่ได้เราก็แค่ เออเดี๋ยวไปละ สมมติไปเจอเพื่อนใหม่แล้วบอกว่าเราอยากกินร้านอาหารนี้ เขาบอกเขาไม่อยากกิน ถ้ามันเป็นเพื่อนเราเราก็ต้องไปตามเขาใช่ไหม แต่พอมันเป็นเพื่อนใหม่แล้วแค่แบบเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินของเรา
มีความเกรงใจกัน
เธอไปกินของเธอแล้วเดี๋ยวค่อยมาชิลกันต่ออะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็เลยแบบชอบมาก ห้องน้ำ อุ้ย กลิ่นหอมมาก จะตาย โอ๊ะอาบน้ำได้ด้วยนะ ภูมิปัญญาไทย ขี้แล้วก็จะ เป็นการเผื่อแผ่ไปที่ราง เชี่ย สัตว์ อุ้ย ดูเราฉี่ไหม ขอให้ทริปนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ตอนนี้หกโมง พี่เขาก็เปลี่ยนที่นั่ง เป็นเตียงนอนนะ สวยมากพระอาทิตย์ตก เชี่ยสวยมาก เราก็จองที่เว็บรถไฟอ่ะ ทุกคน search Google ว่าจองรถไฟ มันก็ขึ้นแล้ว ก็ตู้นอนชั้นสองเนี่ยทุกคน ราคา เก้าร้อยสิบแปด บาท คุ้มมากเพราะว่านั่งตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง พรุ่งนี้ถึงเก้าโมงครึ่ง สิบแปด ชั่วโมง อันนี้แค่ขาเดียวนะ นี่คืออาหารมื้อแรกของเราครับ ขนมจีบแกง ไข่ดาว ซุป น้ำส้ม หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ดูวิวพระอาทิตย์ตกนะฮะ แต่ว่าพระอาทิตย์หายไปแล้วเพราะมัวแต่ถ่ายตะกี้
กะละแมจ้า หลายอย่าง
มีน้ำเปล่า
น้ำเปล่า พนักงานไม่รู้จะเดินไหมเดี๋ยวป้าบอกให้ถ้าเจอกัน
อ๋อขอบคุณค่ะ
กะละแมจ้ากะละแม
Morning หกโมงครึ่งนะฮะ นอนไปตอน เกือบตีสี่ นอนไม่หลับเลย มันมันกังวลอะ ถึงแล้วนะครับ ปาดาเมซา จะบอกว่าจะมีพี่เขามาให้แลกเงินด้วยอ่ะ rate super rich สองจุดหก ก็เลยแลกเงินสดมา สองพัน บาท ถึงแล้ว เลี้ยวขวาเหรอ ตู้ที่แปด อ๋อเลยเลยเลย อ๋อชั้นหนึ่งมันเป็นแบบ อ๋อเป็นห้องเลย ถึงแล้ว นี่ตู้ของเรานะครับโอ้ สวัสดีครับ ครับอยู่กับพระ เป็นยูทูบเบอร์ครับ อ่าช่องเฉียงไปอยู่ไหนมาครับ รบกวนด้วยครับต้องต้องพูดว่าไงครับนมัสการ
ปกติมาจะส่วนมากจะเจอฝรั่ง
อ๋อ
เจอคนไทยครั้งแรก
หลวงหลวงพี่ก็เป็นพระคนแรกที่ผม <laughs> ข้ามคืนด้วยครับ <laughs> ทุกคนเรานอนตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับ กับหลวงพี่ครับ เมื่อกี้ตกใจหลวงพี่นะครับเดี๋ยวรีวิวห้องแป๊บนึง <laughs> ผมทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> ก็ ตู้นอนชั้นหนึ่งใช่ไหมเฉียงซื้อมาประมาณพันห้าร้อยกว่าบาทแล้วก็เพิ่งจองเมื่อวานเลยน่าจะเป็นเส้นทางที่คนมาไม่เยอะแล้วก็เป็นช่วงที่ร้อนมากๆด้วยก็เลยไม่ต้องจองล่วงหน้า โอ้เขามีจอทีวีให้ด้วยเสียบชาร์จได้เหรอ เอา เอาพังแล้ว หลวงพี่บอกว่าถ้ามาเป็นกลุ่มอ่ะมันสามารถทะลุกันได้อันนี้คืออะไรอะครับ อ๋อเก็บของได้ด้วย รถเคลื่อนแล้ว ตรงเวลาเป๊ะ ลืมไปว่าหลวงพี่ทานข้าวไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปทานข้างนอกได้ครับ <laughs> มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำ อืม
Okay.
มีห้องอาบน้ำด้วย โอ้ มีห้องให้ฉี่ด้วย อ๋อ มีแบบนี้เลยเพิ่งเคยมา
ครับเดี๋ยวเมนูไปให้ค่ะ นั่งเลยค่ะ
ไปนั่งนู่นกันปะ <laughs> อ๋อเขามีแบบนี้เลย ข้าวหมกไก่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นอนแล้ว ทานหมด Morning ครับ อีกสิบนาทีก็จะถึงแล้วทุกคน เหตุผลที่อยากมาลาวก็ ไม่รู้ เออแต่ว่าตอนนอนอ่ะ ก็นอนสบายมากเลยนะเฉียงเป็นคนไม่ค่อยเมาอะไรง่ายๆ ถึงแล้ว จะไปลาว เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับ